ครับ ที่นี่เป็นศูนย์พัฒนาพันธุ์พืช ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ มูลนิธิชัยพัฒนา ตั้งอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ อันนี้ผู้จัดการรูปหล่อที่สุด เดี๋ยวเข้าไปตัดศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ
พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ
อันนี้เป็นที่ทำงานด้านธุรการ
เป็นห้อง ประชุมห้อง ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจะมีอยู่3แห่งหลักๆในประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีที่เชียงรายเนี่ยผลิตพวก ผักเนาะพวกผักอะไรเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆที่ใช้เป็นพระราชทานนะคะ
เมล็ดพันธุ์ผัก เกือบทั้งหมด
ทีนี้ก็จะมีศูนย์เมล็ดพันธุ์ที่สระบุรีอันนี้ก็จะเป็นผลิตข้าวพวกข้าว
ข้าวนาปัง
นาปัง
ข้าวนาปังกับพืชไร่
ทีนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ที่สุรินทร์เราเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเนี่ยก็ได้มาตั้งอยู่ที่สำโรงทาบ
หนึ่งในสาม
อันนี้ผลิตเมล็ดข้าวหอมมะลิ105
อย่างเดียวเลย
ค่ะค่ะ
ครับอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย ทีนี้ก็จะมามีสมาชิกเฉพาะในกลุ่มของอำเภอสำโรงทาบนี่จะมีอยู่4กลุ่ม
สี่คน
4กลุ่มแต่จะมีกลุ่มย่อยซึ่งเป็นนาอินทรีย์2กลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มผลิตข้าวก็จะมีกลุ่มบ้านกรุงเนาะกลุ่มบ้านกรุงกลุ่มหนองฮะแล้วก็กลุ่มสำโรงทาบ ไม่ใช่กลุ่มใช่ก็บ้านกรุง
ผม ขอนแก่น
หนองฮะขอนแก่นแล้วก็เกาะแก้ว
แก้วสี่
แต่
แก้วแคน หนองไผ่ล้อม
น้องแคนนี่เป็นกลุ่มอินทรีย์ก่อน อันดับแรก
เมล็ดพันธุ์แล้วครับ
ตอนนี้เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็จะเป็นสี
ครับ
เมล็ดพันธุ์มันได้ขายได้ราคากว่า
ได้ ราคากว่า
ได้ราคากว่าก็เลยกลายเป็นผลิตเมล็ดพันธุ์
แต่เดิมจะมีเฉพาะเป็นนาดำแต่ตอนนี้ให้เป็นนาหยอดได้ เนื่องจากว่าเกี่ยวกับสภาพน้ำสภาพดิน อะไรเงี้ยสภาพดินที่เป็นเนินเนี่ยก็จะให้เป็นนาหยอดได้ ไม่ต้องรอน้ำฝนนะคะก็รอหยอดใช้หยอด ก็ทั้งหยอดและดำเนาะแต่ไม่ให้หวานนะคะ
มูลนิธิชัยพัฒนาอันนี้เป็นโครงการ
ใช่
หนึ่งในมูลนิธิชัยพัฒนา
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าศูนย์พัฒนาพันธุ์พืช
พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ
จักรพันธ์เพ็ญศิริ
พุทธศักราช 2555 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนา พิจารณาจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริที่จังหวัดสุรินทร์ เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 สำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัย โดยมุ่งหวังที่จะพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ที่มีคุณภาพแก่ราษฎร ให้มีต้นทุนเชื้อพันธุ์ที่ดี และเป็นมงคลในการปลูกข้าวต่อไป 2556 มูลนิธิชัยพัฒนาได้ก่อตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์เพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องจากจังหวัดสุรินทร์อยู่ในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการปลูกข้าวหอมมะลิพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรที่ร่วมกันผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทาน
ตอนนี้เป็นสมาชิกแล้วไม่เกี่ยวเลยเกี่ยว
และทรงมีพระราชปฏิสันถารให้กำลังใจแก่ราษฎรที่เข้าร่วมโครงการอย่างใกล้ชิด นับเป็นมงคลแก่ชีวิตของราษฎร เป็นสิ่งที่แต่ละคนไม่คาดคิดว่า
ปม
จะเสด็จมาเยือนถึงหมู่บ้านเล็กๆ
ปม จังหวัดสุรินทร์เรานี่ก็ เฉพาะอำเภอสำโรงทาบนี่มีอยู่4กลุ่มใหญ่ แล้วก็จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว มะลิ105พระราชทานอยู่ในกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนแล้วก็ คือแต่ละปีก็จะมีเมล็ดพันธุ์ที่ผลิต เพื่อจะให้พระองค์ท่านไปพระราชทานให้กับราษฎรนี้พอสมควรนะคะปีนี้ก็ได้ 1,600 ตัน ทั้ง 11 กลุ่ม 12 กลุ่ม
เฉพาะผลผลิตปีที่ผ่านมานะ
ค่ะเฉพาะปีนี้นะคะได้เยอะมากแต่
1,600 ตัน 1,600 ตัน
โครงการของพระองค์ท่านเนี่ยใช้สำหรับเฉพาะเมล็ดพันธุ์ทุกอย่างเลยนะคะใช้สำหรับในกรณีภัยพิบัติ ก็คือช่วยเหลือราษฎรนะคะ
ย่างเข้าไปเนี่ย พาไปเห็นบรรยากาศ